เพจรับซื้อฝากขายที่ดินจังหวัดชัยภูมินะคะ วันนี้เรามีที่บ้านสะแต้อำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมิมาฝากค่ะ ที่แปลงนี้จะเป็นที่นานะคะ ใกล้กับตัวหมู่บ้าน มีถนนคอนกรีตเข้าไปนะคะส่วนหน้าแปลงเองก็จะเป็นถนนลูกรังนะคะ แต่ก็ยังติดถนนสาธารณะนะคะ อันนี้จะเป็นภาพมุมบนของที่ค่ะ เป็นที่ดินที่ไม่ไกลจากตัวหมู่บ้านนะคะ เดินทางสะดวกเลยค่ะ อันนี้จะเป็น วิวโดยรอบก็จะเป็นวิวภูเขานะคะ ห่างจากตัวหมู่บ้านไม่เยอะค่ะ แล้วก็ห่างจากถนนสายสองศูนย์หนึ่งไม่เยอะเหมือนกันนะคะ เดินทางสะดวกมากค่ะ เป็นที่ที่ทำเลดี วิวภูเขาแล้วก็เป็นที่แปลงไม่ใหญ่มากนะคะ เหมาะสำหรับท่านที่มองหาที่ไว้ทำการเกษตรนะคะ แปลงนี้นะคะมีขนาดทั้งสิ้นห้าไร่สามงานค่ะ เราขายอยู่ที่ไร่ละ สองแสน บาทนะคะ ช่วงโปรโมชั่นนะคะ ถ้าท่านใดซื้อในช่วงนี้นะคะ เรายกขายยกแปลงอยู่ที่หนึ่งล้านบาทนะคะ แถมฟรีไปอีกสามงานเลยค่ะ ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามหรือเข้าชมแปลงจริงได้นะคะ ขอบคุณที่รับชมและติดตามค่ะ